สวัสดีค่ะ hello หนีห่าวณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ว่ากองทัพเรือมีหน้าที่อะไรคะ ณัชชาจะเฉลยแล้วนะคะ ช่วยปกป้องน่านน้ำไทยค่ะ กองทัพเรือช่วยปกป้องน่านน้ำไทย ภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่า The Navy helps to protect Thai water แต่ฝรั่งออกเสียงว่า The Navy helps to protect Thai waters ดูปากณัชชานะคะ The Navy helps to protect Thai waters กองทัพเรือภาษาจีนพูดว่าหายจุน ดูปากณัชชานะคะหายจุน ทบทวนอีกรอบนะคะหายจุนหายจุน ส่วนน่านน้ำภาษาจีนพูดว่าฉุยยู่ดูปากณัชชานะคะฉุยยู่ทบทวนอีกรอบนะคะฉุยยู่ฉุยยู่ พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจ๊เจียน
วีโว่สมาร์ทโฟน